สวัสดีครับ ผมนายชันชัยเรียนเวชนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทประจำบริษัทไฟฟ้าโรจนะวิศวกรรมนะครับ มาดูเทคนิคการแก้ไขปัญหามาตรวัดความเร็วรอบนะครับ หรือ Tacho Meter ที่แผงติดตั้งมาตรวัดไม่ขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับ มาดูกันว่าสาเหตุ มันจะเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ถ้าเมื่อเรา ทดสอบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราจะพบว่า มาตรวัดความเร็วรอบ หรือ Tacho Meter เนี่ย ที่แผง ติดตั้งมาตรวัดไม่ขึ้น นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ก็ทำงานแล้ว สาเหตุก็คือมาจากหนึ่งเลย อาจจะเป็นตัวมาตรวัดเองชำรุด หรือ ตรวจสอบเมื่อมีการตรวจสอบเซ็นเซอร์ที่ ส่งสัญญาณจากเครื่องนะครับ ในตัวที่ วัดความเร็วรอบที่ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วรอบที่ flywheel นะครับ หรือที่เรียกว่าตัว เอ็ม พี ยู หรือ Magnetic Pickup พบว่าเสีย เราทำการวัดโดยใช้ Digital Speed Meter วัดนะครับเพราะว่าเสียไม่สามารถวัดค่าความต้านทานของ ตัวอุปกรณ์ได้ ซึ่งค่าปกติที่ต้อง วัดได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ซึ่งจากจากรูปเนี่ยคู่มือของ ผู้ขายนะครับก็ส่งมาว่าอย่างน้อยเนี่ย ค่าความต้านทานปกติเนี่ยต้องมี สามร้อยห้าสิบโอห์มเมื่อทำการถอดออกมาแล้วก็พบว่าในตัว หัวเซ็นเซอร์นะครับมันชำรุด นะครับ ซึ่งเกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากสาเหตุที่ว่า หัวเซ็นเซอร์เนี่ยไป เสียดสีกับ ฟันเฟืองของ flywheel จนทำให้ตัวหัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันชำรุด อันนี้คือเป็นหนึ่งสาเหตุนะครับ ถ้าแก้ไขโดยทำอะไร โดยการ ถอดอุปกรณ์มาตรวจสอบพบว่าชำรุดสาเหตุเกิดจากการเสียดสีกับ flywheel นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นรูปรูปหนึ่งที่ตัวมันเองอะ ชำรุดนะครับ อันนี้ นะครับ นี่เปรียบเทียบกันระหว่างอุปกรณ์ตัวเก่าที่ชำรุดกับตัวใหม่นะครับ ถ้าแก้ไขก็คือ เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวเก่าออกแล้วตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ และตั้งให้มีระยะ ห่างระหว่างตัวอุปกรณ์กับ flywheel เนี่ยประมาณ สองถึงสาม มิล หรือเมื่อใส่อุปกรณ์เข้าไป ไปชนกับตัวฟันเฟืองของ flywheel แล้วเนี่ย ให้หมุนทวนเข็มกลับมาครึ่งรอบหรือหนึ่งรอบนะครับ ก็จะมีระยะก็ ประมาณนี้นะครับ ตามรูปครับ อันดับแรกเลยคือใส่เข้าไปให้ชนก่อนนะครับ ใส่เข้าไปให้ชนแล้วก็ หมุนทวนเข็ม กลับมาหนึ่งรอบ นะครับ เพื่อให้มีระยะห่าง และเมื่อทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะพบว่า มาตรวัดความเร็วรอบขึ้น นะครับ ปัญหาและจุดสังเกตเมื่ออุปกรณ์ส่งสัญญาณความเร็วรอบ เอ็ม พี ยู เสียเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หนึ่ง มาตรวัดความเร็วรอบที่แผงมาตรวัดไม่ขึ้นนะครับ เมื่อสองเมื่อทดสอบการทำงานแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ และเครื่องยนต์ทำงานแล้วต้องสังเกต ว่า จะได้ยินเสียงผิดปกติบริเวณมอเตอร์สตาร์ท ซึ่งต้นเหตุของเสียงก็มาจากหัวเฟืองของมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยเข้าไปชนกับไฟวิน และยังคงถูกสั่งให้ สั่งสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เป็นจังหวะจังหวะนะครับ ตามคำสั่งของกล่องควบคุม ก็คืออะไรตัวกล่องควบคุมครับตัว speed switch อ่ะไม่ได้รับสัญญาณความเร็วไม่ได้รับสัญญาณไฟฟ้าว่าเฮ้ย เครื่องยนต์มีการสตาร์ทแล้ว นะครับ จึงทำให้กล่องตัวนี้ สั่งไปยังแผงควบคุมให้มีการสตาร์ทเครื่องยนต์ซ้ำขึ้นอีกนะครับ และถ้าเราไม่หยุดการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะทำให้มอเตอร์สตาร์ทเสียได้นะครับ แต่อีกกรณีหนึ่ง ก็คือตัว เอ็ม พี ยู อาจจะไม่เสียครับแต่มาตรวัดอะ ตัวตัวมาตรวัดจะเสียเองนะครับก็จะทำการสตาร์ทก็ยังคงเป็นปกติแต่เพียงว่า มาตรวัดความเร็วรอบไม่ขึ้น ก็เบื้องต้นก็ จุดสังเกตก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่มาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ไม่ขึ้นและเป็นสาเหตุมาจาก ในตัวเซ็นเซอร์วัดสัญญาณความเร็วรอบชำรุดนะครับ